พิทยาคมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ สาเหตุที่ผมพามาชมวันนี้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตรงนะครับ เรากำลังอยู่ในหอประชุมโรงเรียนปทุมรัตน์พิทยาคม ผมมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่นำเสนอนะครับ นั่นก็คือการสร้างเวทีมวย หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ โรงเรียนเวทีมวยมาสร้างทำไมในโรงเรียน ไม่ต้องสงสัยครับ วันนี้เรามีการจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับ มวยไทยเจ็ดสีอยู่ในเครือข่ายของช่องเจ็ดสีนั่นเองนะครับ ซึ่งโรงเรียนปทุมรัตน์เป็นเจ้าภาพนะครับ เป็นโปรโมเตอร์นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการบัณฑิตประสิทธิ์นอกและฝ่ายบริหารทั้งสี่ท่าน ท่านรองคำพันธ์ ท่านรองผู้อำนวยการอภิศักดิ์นะครับ และก็ท่านรองสำราญนะครับ คือเราจะมีเวทีมวยตั้งนะครับ คู่เอกเดิมพันเงินสี่คู่นะครับ คู่ละหนึ่งแสนมีทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับ ติดตามครับอย่าพลาดครับในการชกมวยครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่การสร้างเวที การติดตั้งเครื่องไฟเครื่องเสียงอะไรต่างๆรวมไปถึงภาพบรรยากาศในการชกมวยจริงๆนะครับ ไม่ให้พลาดนะครับทุกเนื้อหาและสาระเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ นะครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการ สร้างเวทีนะครับ ตอนนี้สร้างเวทีอยู่เลยนะครับ คืนนี้นะครับ มีเฮแน่ครับสิบห้าคู่ครับ คู่เอกนะครับโอ้โหมีสี่คู่เลยนะครับ นะครับ เป็นคู่มวยที่แบบไม่ต้องพูดถึงนะครับ รู้สึกว่าคนที่มาเป็นคู่เอกเนี่ยเพิ่งชนะกิ่งซางมานะครับ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ค่าตัวหนึ่งแสนบาทนะครับ โปรโมทนะครับ จากเมื่อวานนะครับ มวยเด็ดช่องเจ็ดสีนะครับ ตอนประมาณบ่ายสองนะครับ ก็ประกาศไปแล้วนะครับ ว่าจะมีการชกมวยเจ็ดสีขึ้นที่โรงเรียนปทุมรัตน์นะครับ แล้วก็ลงหนังสือมวยแชมป์นะครับ เยอะแยะมากมายนะฮะ ลุงครับ ล็อกไว้ทำไมครับ ยึดไม่ให้มันเลื่อนใช่ไหมครับอ๋อเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ ไม่ให้เวทีมันเลื่อน เพราะว่าเราต้องใช้ในการ รับน้ำหนักเยอะนะครับ ยึดไว้ไม่ให้เลื่อน นี่คือลวดสลิงนะครับ ยึดทุกตัวเลยใช่ไหมครับอ๋อยึดทุกตัวเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ห้าพัน เลยไปถึงความแรง
การเซตนะครับอุปกรณ์ในการบรรเลงนะครับ
ความรอพอที่ยกดีไป
ในการ ต่อยมวยนะครับ
เดิมพันต้องมีนะถ้าไม่มีเดิมพันเสียความรู้สึกของแฟนมวย นะครับมันต้องเสนอความมันให้แฟนมวยได้ชมกันแล้วมวยต่อยกันไม่มันเนี่ยทำอะไรกันที่บ้านเนี่ยมันกว่ากันเยอะนะครับดูผลของที่บ้านนั่งชมเรือชมดาวดูบอลคนละแบบนะฮะชมกันมาเลยครับ
มีสาบมีขิงมีกลองนะครับ แล้วก็มี อันนี้อะไรครับ ปี
ความเปลี่ยนสดจากความไก่ก็มันไปด้วยเดิมพันนะ
อันนี้เขาเรียกปีนะครับปี
ส่งเลยครับส่งเลย
ปีนะครับก็มีกลอง
วาเลนไทน์ เงินทองมีการแต่ความสัมพันธ์ยังอยู่เหมือนเดิมนี่มันต้องแบบนี้
แล้วก็มีฉาบนะครับ ฉาบชิงนะครับ
ส่งมาส่งมาของมันเป็นการันตีความมันเบื้องต้นวันนี้นักมวยไหว้ครูสวยงามนะ คุณสาทรัพย์เอี่ยมใสนายกสมาคมแท็กซี่ เอส เอ็ม บี กรุงเทพ
มีกลองมีฉาบมีฉิ่งแล้วมีปี่นะครับ
นะฮะ จะ
ยอดเด็กเพชรเมืองสูงสิทธิ์ตอนทีเดิมพันหกพันบาทกับลูกเรืองรองยักษ์เกียรติเพชรราชศักดิ์ผอเสรภูมิเดิมพันหนึ่งหมื่นบาทกรรมกรทองสิทธินายกสิริชัยนำขบวนน้อยสิทธินำขบวนเดิมพันหนึ่งหมื่นหกพันบาทกับเพชรปานดำสิทธิกวีเลิศนิมิตปอเรืองดังเดิมพันสองหมื่นบาทกับดูดีๆดอเดียวดาสกุลชัยเล็กสอสกุลชัยเดิมพันสามหมื่นบาทกับชนะศึกสอรุ่งตะวันสายเพชรสิทธิ์ปานแดงเดิมพันสองหมื่นบาทกับยกนำสอรวมผล แสนรักแก้วพิมพ์การช่างเดิมพันแปดพันบาทกับน้องบีเล็กเกียรติบุญยศปูจ๋าสอรวมผลชกเดิมพันสองหมื่นบาทกับปากกาเหล็กชิพนมทอง เพชรตาโดนสอสุรกาเดิมพันสามหมื่นบาทกับนิวแสนชัยศิษย์นายกสิริชัย ชมนักมวยจากประเทศจีนต่อยมวยไทยหวังอีเกียนศิษย์นำขบวนเดิมพันสี่หมื่นบาทกับบุญเบิกฟ้าศิษย์นายกจงไปดูโรดนรก
เอาสู่สนามครับบรรดานักมวยที่มีรายการต่อยวันนี้รีบด่วนเลย
ใครจะบน
นะฮะจะเป็นทางด้านของนำขบวนร้อยสิบนำขบวนกับเพชรปานดำสิทธิ์กวี
เฉลิมชัยก็
แสนรักน้อยแก้วพีการชาติกับณรงค์ฤทธิ์วอแสงเทพ
การจังหวะ
ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์กับปากกาเหล็กสิทธิ์พนมทองครับ
หมื่นบาทกับน้อง
แล้วก็บุญเบิกฟ้าสิทธิ์นายกจง
เอกของรายการ
วันนี้ชกกับนิวแสนชัยสิทธิ์นายกสิริชัยครับ
พันหนึ่งแสนบาท
วันนี้นายกจงกับนายกสิริชัยใครจะแน่ของแท้อยู่ที่ตรงนี้ครับกรรมการเท่านั้นผู้ชี้ขาดบนเวทีบุญช่วยนครนายกให้ความเป็นธรรมกับสองนายก
เอกทอง เดิมพัน บุรีรัมย์เอก มีเดิมพันแปดหมื่นบาทกับสอนแดงสิทธิ์กำนันลือเอกคู่ที่สี่ดูจอม
เข้าสู่สนามโดยด่วนครับนำขบวนแสนรักยกนำศักดิ์บุญเบิกฟ้าคมสิงห์
กับแก้วกวา
แล้วก็เราไปถึงบุญหลายนิวแสนใจประกาเหล็กน้องปีเล็กนรงค์ฤทธิ์
กันถึงเรื่อง
เพชรปานดำด้วย
สิงหา
หลังจากนั้นผู้พิเศษของรายการเดิมพันหนึ่งแสนบาท
หอประชุม
อัดกันเต็มที่ครับ
วิทยา
โลดนรงค์น้อยดาวแปดริ้ว
บัวเกต
สิวกับคมพิชิตสีสิวไก่สด
สนับสนุนโดย
ใครจะหมดใครครับ
พัฒนา
หนึ่งแสนบาทการันตีความมันสำหรับแฟนมวย
สถานีตำรวจ
ชกคู่ไหนครับ
คู่ต่อไปครับคู่พิเศษครับ รณรงค์ดาวแปดเลี้ยว อาทิตย์ดังช่องเก้า ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้สู้เต็มที่ครับ
ขึ้นมาครับแดงนะยอดขุนศึกสจประเทือง ทำเวลานะครับทำเวลานะเพราะว่าความมาตรฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างเราเอาความมาตรฐานเป็นหลัก มวยคู่นี้ลงตัวที่หนึ่งหมื่นครับแดงยอดขุนศึกสจประเทืองน้ำเงินขาวผ่องชัยเซอร์วิสหนึ่งหมื่นบาท คู่ต่อไปบางเบียมังกรทองส่งน้ำพันด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นศักดิ์สังบุรีรัมย์กับปากกาเหล็กสิทธิ์พนมทอง
และพร้อมพวงมาลัยเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยทั้งคู่ครับ
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมในนามตัวแทน โรงเรียนปทุมรัตน์พิทยาคม รู้สึก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ทีมงานจากช่องเจ็ดสีได้มาจัดมวยการกุศล ที่โรงเรียนปทุมรัตน์พิทยาคมในวันนี้ขอเสียงตบมือเลยครับถ้าอยากจะชมทุกเดือนครับ แล้วก็อยากจะให้ช่องเจ็ดสีมาถ่ายทอดสด นะครับเพื่อจะส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด แล้วก็จะทำให้ ชาวปทุมรัตน์ชาวจังหวัดใกล้เคียงมหาสารคามร้อยเอ็ด บุรีรัมย์สุรินทร์ได้มา พบปะสังสรรค์มาเยี่ยมชมศิลปะมวยไทยที่อำเภอปทุมรัตน์ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ผมขอเปิด กิจกรรมชกมวยไทยการกุศลปทุมรัตน์ศึกปทุมรัตน์ณบัดนี้ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยทั้งคู่ครับทางด้านแดงนี่ โลดนรงค์ดาวแปด
มีแฟนมวยกังขาหลายท่านครับว่าเดิมพันจะถึงแสนจริงไหม วันนี้เป็นการพิสูจน์แล้วครับว่าทั้งคู่ซ้อมมา เพื่อเดิมพันจริงๆครับข้างละหนึ่งแสนบาทรวมสองแสนบาทครับแหม ไปดาวรถนิวเซเว่นได้โกโก้เลยครับ
สองแดงนี่ก็เจอมามากครับ ถ้ากระทิง หกแสนก็เจอมาแล้ว ทางด้านน้ำเงินนี่ก็เจอมามากเหมือนกันครับ หกแสนก็เจอมา ถ้ากระทิงก็เจอมาแล้วเราผ่านเวทีมาเยอะ วันนี้ใส่เสื้อสีของสีคิวไก่สด หนักหนักแน่ๆเอาเลยฟันได้ฟันเลย เวทีสอจิตพลดูเลือดนักมวยครับ
นี่แหละครับไอ้ซ่ายอมถีบหน้าครับเริ่มระวังแรงด้วย โชคดีแม่จากช่วงด้วยภาพหนึ่งครับยกที่สอง โอ้ย ถีบที่สองแตก กลับมาชมยกที่สามครึ่งทาง
หมดยกครับหมดยกแม่